นี่นะ Ativ พอดีผมเนี่ยได้ข่าวมานะ ของ Auto Life Thailand เนี่ย คือเขาจะมี Ativ Hybrid เปิดเดือนสิงหา สองห้าหกแปด นี้นะ ทีเนี้ยส่วนตัวผมเนื้อเต้นเลยนะ พอดีแบบตั้งตอนตัวเนี้ยเปิดตัวใช่ไหมปี ยี่สิบสองอ่ะ มีลูกค้าผมมารอไปถึง ห้า เดือนเลยนะ ถ้าพี่ปอยดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกเป็นหลักฐานให้เพื่อนๆดูได้ ก็คืออย่างนี้ส่วนตัวมองว่านะเขาโครงอ่ะน่าจะใช้โครงเดิมแหละ Ativ แบบเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่แล้วใช่ไหมไฟหน้าอะไรพวกนี้อาจจะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ แต่ทีเนี้ยเพื่อนๆมาดูเครื่องดิถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหม นี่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 มาดูนี่ ถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหมก็คือ ถ้าเป็นเหมือน Yaris Cross Hybrid เนี่ยก็คือประมาณว่า ห้องเครื่องเนี่ยเขาจะเต็มแบบนี้เลย แล้วแบตเนี่ยแบตสิบสองโวลต์เนี่ยก็คือแบตไฟในห้องโดยสารอะไรพวกเนี้ยเขาจะไปอยู่ข้างจะไปอยู่ข้างหลังเหมือน Yaris Cross ซึ่งข้างหลังของ Ativ รุ่นนี้นะมาดูนี่ คือเหมือนออกแบบไว้แล้วอ่ะมานี่ตามมาตามมาตามมานี่นี่วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย ออกแบบมาแล้วมันค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ คือ Yaris Cross อ่ะนี่นี่ตรงนี้เพื่อนๆแบตเขาจะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมถ้าเป็นของ Yaris Cross เนาะอันนี้ผมมองว่าตัวใหม่เนี่ยมันก็น่าจะแบตอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะนี่คิดเองนะคิดเองนะคือมาพามาดูตัวเก่าก่อนก่อนที่ตัวใหม่จะเปิด ทีเนี้ยแล้วตรงที่แบตเตอรี่ของไฮบริดอ่ะของโตโยต้าใช่ไหมเขาจะอยู่ที่บริเวณเบาะหลังแบบนี้ ซึ่งทุกตัวเขาจะมีที่ระบายอากาศอยู่ที่ตรงนี้เลยแบบนี้ ผมคิดว่าตัวใหม่นะมันก็จะน่าจะมีเหมือนกันส่วนเรื่องสีเบาะของตัวท็อปเนี่ยมันต้องเป็นสีพิเศษแน่ก็ประมาณว่าแบบอาจจะเป็นสีอื่นไปอะไรพวกเนี้ย เพื่อนๆล่ะ คิดว่า Ativ ตัวใหม่เนี้ยน่าจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นไง หรือมันควรจะเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ และแน่นอนตัวใหม่อ่ะส่วนลดมันจะมีน้อย แต่ถ้าเป็นตัวนี้เลยอ่ะใครที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนสี่ปีมันมันมีดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจออกรถและอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์และรถตัวในรุ่นตัวนี้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาแล้วเข้าเสนอพีทขายแหลกไปได้เลย